สบายดีพี่น้องมุสุขมสุขคนเนาะพี่น้องวันนี้ช่วงนี้ก็มาพบกับสองบอดำคือเกานะ่าเนาะพี่น้องในบรรยากาศตอนเสาร์ตอนสิพาพี่น้องไปบึงการการเกียมเนาะพี่น้องแ้วกาไปดองวันนี้ไปดองน้องสาวเนาะพี่น้องน้องสาวอยู่บันตะป้องก็คือนาบ,บาว์ไปเอาัเนี่ยอยู่คนละกะนี่ลูกสามคนเนาะพี่น้องลุกพบคน ขึ so home, ้นใหญ่ถึงเช้าเลยก็แต่งงานแล้วก็เนี่ยมันได้โทรมาหาเนาะเมื่อคืนนี่างมันโทรว่าให้เอาตู้ตู้กะคือเครื่องเสียงเนาะพี่น้องเครื่องเสียงของบอดัมหรือคีย์บอร์ดเนาะให้เอาไปลินในงานแต่งของน้องเนาะก็คือนเป็นหาเนาะเป็นจ้างเป็นย่างเนาะพี่น้องหากันก็คือบอดัมก็เอาไปซอยเนาะพี่น้องคุณซอยละเลายเลยถึงแก้วนะครับแล้วซอยกันพี่น้องเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะว่ากันก็เกี่ยมสิเป็นยังไงนี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้กําลังกะเตรียมสิไปบ้านตะป่องเนาะสิไปงานแต่งสาเบนเนาะเชาที่แบกข้าขึ้นนั่นเซเด้อันโตเทียนเาที่ลงเนาะนี่มีตู้มีทางน้ําแข็งเนาะีตู้ตู้ของบ่ําเนาะตู้ลําโพงแล้วก็เบียอีก15ลงเนาะแล้วก็มีเสื้อนอนเนาะนี่างในก็สิเป็นเครื่องเสียงเครื่องนี้เนาะแล้วก็สเ็เนาะ จะมีน no. <laughs> no, ้องไปนําเนาะพี่น้องมีนภัยแล้วก็แม่น้องดีมเนาะอยู่ใส่แม่น้องดตอนนี้ไปเบิงบรรยากาศตอนเดินทางกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะพี่น้องตอนนี้เฮากําลังได้เดินทางออกมาฮอดสยกโมังเนาะเด้นใส่โมังเนาะเป็นสัญลักษณ์ันของเมืองนเด้พี่น้องแหล่งท่องเที่ยว นี่เนาะพี่น้องหลังจากเข้าได้เดินทางมาส่วงหนึงหน่งเนาะกระดนเติบกัได้มาหอดหวยเซวันเนาะกำลังสีลงหวัวนี่พี่น้องทางลงหววสั้นขนาดเลยนี่ราพพี่น้องกบิ่งความเสียวเนาะลงไปเบิ่งกันเลยน้าพี่น้องวั้เนาิเป็นจังไดอันนี้เป็นหัวยตรบิดเนาะพี่น้องหวยเซวันเพื่อว่าหววใหญ่ในกโมเนาะที่ สีทางไปบัรทุกองเนาะวิทห้วยนี่ก็สิมีห้วยอีกข้างหนา้าอีกห้วยหนึ่งแต่ก็หบบ่วยใหญ่ก็ไ,ได้แต่ว่าห้วยหน่อยที่ว่าเขาผ่านในไล่ห้วเยเ้าสิบกว่าได้ผ่านไม่เป็นเพราะมันเนี่เนาะมาเบื้องต้นเ้าสิบบื้นพี่น้องห้าสิขึ้นหรือบ่เนาะสั้นขนาดเลยหาเป็นรถไทยหน้านี่คือสิบกวัดเลยทางหน้านี่พี่น้องถ้าใส,านนานส่นักหนักหอดเข้ามาณซองโต๊ะนี่คือสิบขึ้นโน่ตนตัวนี้ ตัวน้ำนับไม่ลดเอาตอนนเมื่อวันหนึ่งตัวนะ้องขึ้นแต่ว่าทุเลาออไปเลยต้อ้เรียกขาดขกันว,วิทไปโดยดีพี่น้องพี่น้องพี่น้องร่างจากถ้าบ,บืนวิทย์หวยมากก็มาหอด่านน้องเบ้นนะ้อพี่น้องนี่กม็มาเห็นข่าเจ้าจัดเกมงานบูจัดเกมงานยังเนาะต้องใส่สิปเป็นงานผูกขอแต่อแคนว่าพอเมือนี้มืองานยามดีเนาะอย่เฮ็ดมันปื้นะคะ thank you พี่น้องหลังจากวิดบันตะป่องก้างมากะสิพ่อหวยหวยหนึ่งเนาะลงหวยตัวนี้หลังจากวิถวยตัวนี้นี่จังสีได้ไปหอดบนันตะป่องเซ่เนาะบัน,บนทีกเหาจะไปเนาะนี่มาเบิ่งบรรยากาศต้อนลงกันพี่น้องอันนี้ก็สั้นบ่แพลกับตัวนั้นเลยเสียวขนาดตัวนี้แห้งโขงไกลลงไปแล้วมันจะมีทางโของอีพี่น้อง สั้นแล้วบวอโขงอีกเรียกพวกลงไปจังหน่อยนี่มาหอดนี่ไปสิมหอดหนามแล้วก็เลี้ยวซ้า,ายอีกพี่น้องเลี้ยวซ้า,ายแล้วมันจะเป็นหินหินแดงทั้างลงุ่มเนาะหินเป็นเกาะนี่สิมีงาใหม่อีกนี่ก็เบุญนู้นตัวนี้พี่น้อง อึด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 คืนแล้วึ้นแล้วน,นี่พี่น้องวิทนุ่นตันนันก็สิมีหนามอีกพี่น้องมันจะหินหินเป็นหิน,นหน่อยหินแบบดินทรายเลยนี่ก็บื้นสั้นขนาดต้นนี้ละสั้นกว่ามูพี่น้องอันนี้เป็นหวยหวยตะป่องเนาะน้ำหนักประมาณต้นหนึ่งนั่นในรถ เพือ่อขึ้นแล้วพี่น,อน,น้องต้นนี่ห้องจองได้เรียกขาดเพื่นอนท่านถ่ายบุึ้นไล่ขึ้นนี่จะสิเป็นจังได้พี่น้องก็อึดอึดอึดอวิดแล้วพี่น้องบันมืดเนาะถือว่าวิดงวิดมืดขัวห่วยบันนี่พี่น้องตอนนี้ก็เขามาหอดบันสะพ้องแล้วเนาะมาหอดบันทีพวกเ้าวซีมาแล้วเนาะเดือนข้เจ้า เพื่อนที่จัดงานแต่งพี่น้องเดี๋ยวเ้าสีอ่อมไปเขาทั้งด้านล่างเนาะเพราะว่าทั้งหนามันคาเต้นเข้าไปเบิ่งบรรยากาศตอนหอดกันเลยตอนนี้กะห้ามาหอดบันเตป้องเซฟพิธีให้หมอนะเนาะมาเบิ่งกันเลยเนาะบรรยากาศดูลมลอดสิเป็นจากใดเนาะพี่น้องแต่ละคนมาเมาลอนี่ก็แม่น้องดิมมี่สื้อชอสยาวน้ำอเมริกันใส่มาท่าะลงดูทั้ง ันนี้เจใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นสีมาคายเขื่องมาเนี่งามงามพี่น้องผู้สาว่ได้เนี่ยก้สาวผู้เดียวมาในรถดนี่เนาะบรรยากาศพี่น้องผู้สเชาหน่อยบนตะปองสวัสดีพ่อเทาสวัสดีสวัสดีอยู่ที่มีแห้งคือเก่าฮะบอบบ้าบ้าข้าบ้าข้ากมีวันข้าเลย คิดอยู่ไงวาซีบืนได้อยู่่าวะค่แตน้ำหนักลายเนาะเดใส่มดมดดี่สบายดีพ่อญ่สบายดีนะมูปูมาอไได้ยเขี่รถมานำลังมูปูบาเนะมูมีมูมีมูมานสบายดีเด้อมสุกุสคสบายดีนี่นาะพี่น้องพากันกินยัง ผู้สาวพี่น้องมีแต่ผู้สาวงามงามเลยนี่เนาะแต่ละคนพี่น้องนี่เนาะบรรยากาศพี่น้องกากียมงานกากียมงานแต่งซาเบ็ตนี่เนาะแม่เทาเนาะสบายดีแม่เท่าเอออยู่ดีไม่แห้งนี่พี่น้องปอลเข้าเจ้ากากีมเนาะ บอนแตงอยู bon you, mm ่ก hmm. hey, no. no, no. nee, ็กินสบายดีเด้อมื่อสุกคนนี่เนาะชิมงานเนาะพี่น้องเกี่ยมเนาะเฮ็ดยังนี่ฮะตะแกงอ no. ย no. <t> ู <t> ่ตะแกงเนาะเฮ็ดเมนู่อยยังเนาะกินแรงมาเนี่ยเป็ดวะต้มเป็ดวะเออคนต้มเป็ดเหมืยนหับเนาะพี่น้องมาเนี่ยคนเช็ดจมกับละเนาะกินตอนแรงเนาะ ยังไม่ได้ขายง่วงะขายังดีบ่ยังเนาะเออมเออื่นเนาะมเออื่นพี่น้องหนึ่งก็สิประมาณนี้งนะพี่น้องบรรยากาศตอนการเยียมงานนี่เนาะพี่น้องพอตื่นเช้ามาก็ได้เข้บบาพิธีผูกแขนจากบ่าวจาสาวนาะแล้วหลังจากนั้นจังคอยปลุกงานพลังกันเนาะ นี่เนาะกะสิบประมาณนี่นกพนอ้องนักคองพอเพราะว่าผเนนองไปกระบะดันอนกนาองก็จะสมารเกลินนกคองมาในงานเนาะแล้วก็ได้่นในหลซอยเหมือนนันเนาะพาบริการเกียมยังเลยพราะมันกระทาน,นทันพี่ราอโากระทานทันไปเลย นาะพี่น้องภาพบรรยากาศงานแต่งของเซาเว่นเนาะก็คือน้องสาวของบารดัมเนาะน้องสาวลูกเอยลูกน้องของพี่น้องพอเพิ่นเป็นน้องของแม่ของบารดัมเนาะก็สิประมาณนี้เนาะก็คือท่านผู้ชมได้เห็นผ่านไปแล้วเนาะก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บารดัมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บาดรได้เฮ็ดคลิปใหม่อีกต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็สโอตโตลาไปก่อนเนาะพ่อเกาอ่าเขามาสบายดีเด้อ